ในเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นักบินฝีมือฉกาจของเยอรมันอย่าง ฮันสติกเลอร์ มีเหตุผลทุกประการที่จะยิงเครื่องบินทิ้งระเบิด บี สิบเจ็ด ของอเมริกาให้ตกลงตรงหน้าเขา กองกำลังของศัตรูได้สังหารพี่ชายของเขาไปแล้วในช่วงต้นสงคราม และตอนนี้กำลังโจมตีเมืองต่างๆของเยอรมัน ไม่เพียงเท่านั้น หากสติกเลอร์ยิงเครื่องบินทิ้งระเบิดลำนี้ตก เขาก็จะเพิ่มจำนวนการสังหารของเขาและคว้าเหรียญกล้าหาญที่ดีที่สุดของเยอรมันมาได้ ขณะที่สติกเลอร์เตรียมจะเหนี่ยวไก เขาคิดว่ามันแปลกที่เครื่องบินทิ้งระเบิดไม่ยิงตอบโต้เขา เมื่อมองเข้าไปใกล้ขึ้น เขากลับเห็นมือปืนเสียชีวิตและลูกเรือส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บ เครื่องบินลำนี้เต็มไปด้วยรูกระสุนและดิ้นรนที่จะบินขึ้นไปในอากาศ ในใจของเขา สติกเลอร์รู้ดีว่า เขาจะต้องฆ่าคนอย่างหัวเลือดเย็น แทนที่จะทำอย่างนั้น เขาเลือกที่จะทำสิ่งที่ควรทำ นั่นคือส่งสัญญาณไปยังนักบินชาวอเมริกันที่กำลังตกใจ และบินไปกับเครื่องบินทิ้งระเบิดเพื่อป้องกัน ไม่ให้เครื่องบินถูกโจมตีด้วยปืนต่อสู้อากาศยาน สติกเลอร์คุ้มกันเครื่องบินจนกระทั่งถึงทะเลเหนือ จากนั้นเขาก็แยกตัวออกไปและแสดงความเคารพต่อศัตรูเป็นครั้งสุดท้าย จนกระทั่งห้าทศวรรษต่อมา นักบินชาวอเมริกัน ชาวบราวน์จึงสามารถติดตามหาชายผู้ช่วยชีวิตเขาได้สำเร็จ ทั้งสองคนกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกัน และเพื่อแสดงความขอบคุณบราวน์จึงให้สติกเลอร์เป็นแขกผู้มีเกียรติในงานรวมญาติที่เขาวางแผนไว้กับลูกเรือของเขา พวกเขาให้สติกเลอร์ดูคลิปวิดีโอของลูกๆและหลานๆ ของพวกเขาซึ่งเป็นคนที่คงไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หากไม่ได้รับความเมตตาจากเขา
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ